ครับ สวัสดีครับ FC ครับ ผู้ที่ชื่นชอบรถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้สมมุติแล้วครับคร่าวๆบังโคลนนะครับ นี่นะครับ จักสิสูงจักสิต่ำผมบ่ฮู้ละ สมมุติไว้ก่อนนะครับ นี่คือสมมุตินะครับ นี่นะครับ บังโคลนนะครับ สมมุตินะครับ แต่ก็บ่ทันสำเร็จดีนะครับ แค่เอามาวาดแบบรูปทรงซื่อๆนะครับ นี่นะครับ ความสูงของบังโคลนก็สิประมาณนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ พื้นก็ปูแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือที่เหยียบคันเร่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ อีกบ่โดนก็จะได้ทำการแล้วแหละครับ สาธิตนะครับ การไถการดันนะครับ สุดยอดบ่ครับ FC สมมุติไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ บังโคลนนะครับ รูปลักษณ์นะครับ สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ตัดมาสมมุตินะครับ ยังบ่ทันเข้าแบบเอาจริงนะครับ เพราะว่าต้อง มันสิมีด้านในอยู่นะครับ ขอบนะครับ แล้วก็ด้านทั้งล้ออีกนะครับ รอเบิ่งความสวยงามต่อไปนะครับ สิออกมาเป็นรูปลักษณ์ใดนะครับ สิสวยงามส่ำใดนะครับ รอชมนะครับ พร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ คือการผลิตบังโคลนใส่นะครับ แล้วผมสิตอบคำถาม FC นะครับ ที่ว่าเฮ็ดเทรลเลอร์ใส่แล้วลากได้กี่ตันนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความแรงของเครื่องนะครับ กับหางนะครับ กับระบบเกียร์นะครับ ถ้าเครื่องแรงก็สามารถลากได้หลายตันนะครับ ผมสอบถามช่างแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามบ่ครับ เริ่มบังโคลนเริ่มเข้าแล้วครับ งานบังโคลนครับ
แปลกๆเลยแล้ว
นี่นะครับ ระบบกำเลี้ยวนะครับ ลูกค้าต้องการนะครับ กำเลี้ยวก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ สำเร็จนะครับ ระบบกำเลี้ยวนะครับ ทั้งสองนะครับ
ได้เรียบร้อยแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ ที่ลูกค้าจะได้แบบจังซี่คือว่าบัดตอนเลี้ยว จ่อๆนะครับ เลี้ยวสั้นๆนะครับ เข้าโค้งสั้นๆนะครับ พอได้ ดึงปุ๊บเลี้ยวปั๊บพวงมาลัยหมุนตามนะครับ ทันทีเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่คือข้างที่สองนะครับ ที่ได้ ผลิตนะครับบังโคลนนะครับ ข้างที่สองนะครับ เดี๋ยวสิพา เบิ่ง ด้านหน้าเต็มๆนะครับ นี่นะครับสิเป็นจังซี่นะครับ บังโคลนนะครับ แต่ว่าถ้าได้ลงสีนะครับทำบ่ทันสำเร็จนะครับ หรือผลิตบ่ทันแล้วนะครับ ครับ นี่นะครับ ผลิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เอามาสมมุตินะครับ ลองแต้มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สิได้ทำการ ปิด บังโคลนล้อนะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ตัดปิดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้คือเฮ็ดให้มัน ลงตัวก่อนนะครับ เฮ็ดยั่งไว้ก่อนนะครับ เป็นแบบนะครับพอได้เอา ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาตัด ให้มันลงตัวนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ
ก็เก่ามันก็ถือว่า
นี่นะครับ ที่ได้ถอดออกนะครับ ถอด เพื่อการหนีโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ โอ้ลงตัวนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยผมว่าสวยงามเลยครับรถคันนี้ สวยงามนะครับ เบิ่งนะครับ ผมถอยให้เบิ่งนะครับ ลงตัวนะครับ นี่นะครับ สมมุตินะครับ เกือบได้กันนะครับ โค้งขึ้น
ต้องคันก่อน คันวนไปคัน
อีกนิดนึงนะครับ สวยงามบ่ครับ แค่ เอามา ทาบสมมุติซื่อๆนะครับ ว่าได้บ่นะครับ ถ้าได้ก็ช่างก็สิทำการวาดนะครับ แล้วก็ตัดเหล็กใส่นะครับ แผ่นเหล็กนะครับ ใกล้สมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ นี่นะครับ ใกล้แล้ว อีกบ่นานนะครับ
มัน
แค่สมมุตินะครับ สมมุติ ใส่บังโคลนนะครับตัวนี้แค่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เอามาทาบ จากรถคันก่อนนะครับ ของคันของจังหวัดอุบลนะครับ ผมว่าถ้าลงสีแล้วนะครับหรือเฮ็ดสำเร็จแล้ว สีสวยงามกว่านี้นะครับ นี่แค่ คร่าวๆนะครับ คร่าวๆให้เบิ่งนะครับ นี่คือบังโคลนนะครับ คร่าวๆแล้วก็เหลือเบาะนะครับ เบาะตั้งอยู่พุ่นนะครับเบาะ เอาเบาะใส่นะครับ ครับถ้าลงสีแล้วคือสิสุดยอดแล้วล่ะครับ รถคันนี้นะครับ เพราะว่า ได้ทำการเรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับ รับโค้งขึ้นไปหาเบาะนะครับใส่เบาะ เดี๋ยวสามารถขับได้แล้วครับ อีกบ่นานนะครับจะได้ทดสอบนะครับ สุดยอดเลยครับ สวยงามขนาดนะครับ ตรงดิ่งเลยครับ นี่นะครับสมมุติเอาเบาะใส่นะครับเบาะนั่งใส่นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ลักษณะนี้ พอดีเลยครับ เบาะนั่งก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ
เบาะนั่งก็อยู่ประมาณ
อ้าวสวยงามไปเรื่อยนะครับ เริ่มสวยงามไปเรื่อยนะครับ ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ
เลิกงาน
สร้างเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ ว่า คำแล้วนะครับ เก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ
สร้างค่าร้าน
สร้างยากหลานนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพ้อกัน EP หน้าหรือคลิปหน้านะครับ ถ่ายเบิ่งอีกนะครับว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใดนะครับลงสีแล้วหรือบ่แล้วนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ